ทุกคนมาดูเจ้าบราวนี่ มันเคี้ยวปากมันเล่นจนฟองมันออกอะ ทุเรศเป็นสาวเป็นแทรก ไม่รักงอสงวนตัวเลย
แม่บอกว่าขายไป ขายทำไมน่ารักตายใช่ไหม
ไอตัวเนี้ยจับไม่ได้
เองไม่มีอะไรกินใช่ไหมเองเคี้ยวจนน้ำลายเองฟู
ไอเนี้ยจับได้อยู่ ดูนี่ดู
อีเหี้ย ทำไมตอนเที่ยงมีใครใช้กินเหรอเฮ้อ
เงาตอนเที่ยงเลยอร่อยสุด
ทำไมได้กินเลย
หัวอาหารทั้งสองตักจ้า
เขาก็ใส่ซองเฮ้ยตอนเที่ยงเขาไม่เคยใส่หัวอาหาร
คิดจะให้ฉันเลี้ยง
ไม่ทาเฮ้ย
อย่าเน้นคำว่า
ประหยัด
ประหยัด
เรื่อง เห็นบอกอีหล่า
เห็นไหมแซบมือเที่ยงกินหมดเกลี้ยงจ้า ฟางฝั่งนู้นมีอยู่
งั้นมื้อเย็นพวกเองก็อดไปนะ
โอ้ อุ้มมาไม่จูเนี่ยมือเปื้อนขี้มือเปื้อนขี้อ่ะ อุ้มไม่ได้ อุ้มไม่ได้ หัวใจดวงนี้ หัวใจบูก็ยังไม่มีใครมาใส่ให้นะคะเนื่องจากเจ้าของบาดเจ็บสาหัสนะคะ เนี่ยพับด้วย มาขอสิใส่หัวอาหารให้เบิ้ง หัวอาหาร วัวท้องอันนี้ ช่างนกซื้อมาให้ เผื่อมันจะได้
แม่เบื่อตกเนี่ยเปลี่ยนหัวทุกทีเถอะ
เผื่อน้ำนมมันจะไหล แซ่บบ๊ายบายขึ้นได้ยังไง บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ใครก็ไม่ลุกให้เลยนะ
ใช่ตกเด้อตกตุ๊บเด้อ เดี๋ยวตุ๊บเด้อแบะแบะนะ เดี๋ยวตุ๊บเด้อ
เอ๋มาเลย
บ๊ายบาย อิมเลียมันชนเด้อ ดูร้ายนะ มือไปเธอ
ตกจากอิมาลีอ่ะวันนั้นชนชั้นเกือบตกจากรางนะ
โอ้แม่แม่ ใส่ซองทุงแม่ตอนเย็น
เดี๋ยวเราไปเกี่ยว
แม่แม่ มือไปเธอ
กินวันละกี่บาท60 บาท
มือไปเธอ
อันนี้กินวันละ วันละ100วันละ100อะเนี่ย เนื้อมันเพิ่มวันละ100ไหมเนี่ย ราคาขึ้นวันละ100ไหมเนี่ย
ตกนะ กินเยอะแต่ถามว่าอ้วนไหม ค่อยเป็นค่อยไป <laughs> ดูสองตัวนี้คอกเกือบจะเท่าคอกพวกนั้นอยู่สี่ตัวแล้วอะ
ติมเดี๋ยวตกนะติม
อันนี้คือแยกคนละทางนะคะ แต่ก่อนเมื่อก่อนคอกนี้มันจะเป็นสองล็อกเนาะก็คือล็อกเจ้าแตงอ่อนแต่ตอนนี้ มันไปแล้วนะคะ ทุกคนแตงอ่อนกับเจ้าบัวมันไปแล้ว สุดจัดดูมือถือ เซมไซมันติด ดันไปแรงๆ ฮ่าฮ่าฮ่าก็เคย เละโต๊บนะ เอ้แม่
มันจะโลตกจุดอย่างเงี้ย อี
เอ้แม่
มาติมา
บ๊ายบาย อันนี้คือเจ้าวัวของเรานะทุกคนดูมันรู้จะกินกากข้าวโพดแล้ว มันกินอยู่เดินไหนว่าเซเนกว่ามันไม่กินดูออกจะน่ารัก ออกจะตะมุตะมิ อีอุอีอีจน เกือบหมดแล้วอ่ะ ใส่กินเมื่อกี้ตั้งเยอะ ดูแม่มันกินดีมากเลย ใส่ให้เท่าไหร่ก็หมด อันนี้ลูกมันกำลังเพิ่งหัดกินนะทุกคนเมื่อก่อนมันไม่กินเด้อ เมื่อก่อนมันจะกินแค่ฟางใช่ไหม จ้าเดี๋ยวไปเอาไอ้นี่มาใส่ให้บัวขาวอีกก่อนมันกินหมดแล้วเนี่ย ดู อันนี้ก็คือวัว เราซื้อมาเลี้ยงนะคะ เราซื้อมาไว้ขายเนาะ ซื้อมาไว้อันนี้เป็นแม่ลูกนะคะ50,000สิเนกว่าสั้น50,000จ่ายปีหน้านะพ่อ <laughs> อันนี้คือไม่กินข้าวโพดเลย เนี่ยเราก็จะลักข้าวโพดนี้ไปใส่ให้เจ้าบัวขาวของเรา ว่ามันกินจุกมากเลยมันจะหมดแล้วนะใส่ให้มันกินท้องใหญ่ๆมันจะได้ปั๊มลูกให้เรา ดูแม่ลูกเขาถ่ายรูปก่อนสิ ถ่ายรูปก่อน เร็วบัวบาน บัวบาน สวยมากดูหลังมันแอนดูเขาเห็นกล้องเขาซ่อนนะ ถ่ายรูปก่อนหนึ่งสองสาม <laughs> เจ้าคือเป็นแต่หักแท้เนาะ เออกินกินกินให้หมด เซเน็กเป็นคนควายนะคะตัวนี้ก็คือยังไม่กลับเนาะ เราก็เลยมาดูวัวแทนนะคะ รังฝั่งนั้นก็มันจะมีวัวน้อยๆนะคะเราก็ใส่ให้มันกินเสร็จแล้ว ก็โตกโตกคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของวันนี้นะคะ ทุกคนเพราะเราไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ แล้วก็เมื่อเช้ามีฝนตกนะคะ ฝนรินรินทั้งวันเนาะครึ่งวัน ก็คือช่วงบ่ายเนี่ยก็แดดออกนะคะ อันนี้ก็คือยังมีแดดอยู่นะ ดูดูเบเบ้ <laughs> เบเบ้เรียกตุ๊บนะ เออเรียกตุ๊บหน่อย เอาบานกินเลย ไป เบเบ้ เบเบ้ เออติมลงเลย ติมขึ้นได้ยังไง ติมลงเลย
ลงมา ลงยังไง ลงงี้บอก เออ
จะทันกัน มา ไปบ้าน หมักเนื้อเอาไว้ หมักเนื้อ จะย่างเนื้อ กระใบตะเพชรจ้ะ จ้ะ อันนี้วูดจะบลูนะทุกคน เห็นว่าแกขายสี่ตัว อันนี้ก็คือข้าวโพดสับนะคะ เราจะไปเอาพรุ่งนี้นะคะ ช่วงบ่ายนะคะ ก็เจ้าของสวนก็โทรมาบอกขอเป็นช่วงบ่ายๆนะคะ เราก็จะไปเอาพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนแต่เจเนกน่าจะไปกับพ่อนะคะ เพราะว่าของที่สต็อกของนันเนาะที่ว่าขนมารอบที่แล้วนะคะ มันเฉพาะแค่วัวนะมันได้68ถุงนะคะ ก็คือใกล้จะหมดแล้วนะคะ ก็คือถ้าไปเอาพรุ่งนี้ตอนบ่ายก็คือแบบพอดีเลยนะคะ ทุกคน ส่วนข้าวโพดสต็อกของแม่ก็คือเหลือเยอะอยู่นะคะ แต่ก็แกน่าจะเอาอีกนะ เพราะว่าสต็อกเอาไว้เนาะว่าควายวันหนึ่งก็กินหมดอยู่หลายถุงอยู่เหมือนกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็ได้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคน